มามาดูนะ
อ่ะหนึ่ง
เยอะ
สองสาม
ขอดูหน่อย
ไปพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะอร่อย
ไม่มีป่ะ อ่ะจิมมี่พร้อมหรือยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้วครับอ่ะจับรถเราไปแล้วนะ หนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอาใหม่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 
เอาใหม่นั่งข้างหน้านี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอาใหม่
จิมมี่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
ของจิมมี่ค่ะ
อะไรเจ๊ไปของจิมมี่ไป ไปได้ไหมไปได้ไหม จิมมี่ไปเจ๊ขี่รถไปแล้ว
อร่อย
เย้กลับมาเลยค่ะบอกเจ๊กลับมาเลยค่ะ
อร่อย
ของอะไรครับ เจ๊กลับมาแล้วดูเจ๊ขี่รถกลับมาแล้ว เจ๊ขี่รถกลับมาแล้ว แล้วกลับมาเลยค่ะ จิมมี่ครับจิมมี่ครับเจ๊กลับมาแล้วค่ะ ว้าว